ผมเนาะวันนี้วันที่เสาร์ที่ 10เนาะ เราก็มาพบกันเหมือนเดิมครับ ช่วงวันเสาร์ช่วงเช้าๆนะบรรยากาศโอ้โหวันนี้สุดยอดจริงๆครับวันนี้บรรยากาศเนาะ หนาว-10ไม่ใช่ลบสิเดี๋ยวลบก็หาว่าเกินไปอีกเนาะ <laughs> อากาศหนาวนะครับอากาศตอนนี้นะที่ปากช่องที่ผมอยู่นี่ก็ 11-12 องศาเนาะช่วงเช้าๆเนาะช่วงกลางคืนนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก10-11 องศาประมาณนี้เนาะหนาวมากเนาะ บ้านเราก็ยังโอเคอยู่ครับตอนนี้เนาะไอ้ที่เราได้ทราบข่าวมานะครับตอนนี้เนาะโอ้โห มีคนไทยนะครับเนาะไปลักลอบเอา คนกัมพูชาเข้าประเทศมาเห็นว่าตำรวจเขากักด่านไว้วิ่งหนีไปแล้วไปจอดปุ๊บแล้วก็ อะไรอะไปจอดปุ๊บแล้วก็วิ่งหนีหายไปเลยว่าอย่างนั้นที่พอนี่ก็ พวกตำรวจพวกตม.เลยเขาไปเข้าไปตรวจสอบเนาะโอ้โหเอา แบบว่าเอา อะไรเนี่ยกุไว้อย่างดีเลยนะแล้วก็เอาคน ประเทศกัมพูชาเนี่ยรู้สึกผู้ชายสัก15-16 คนเลยมีผู้หญิงมีเด็กอีกตอนนี้นะลักลอบเข้ามาขนาดตอนนี้ชายแดนประเทศไทยเรานะปิดและก็บอกว่าตอนนี้กำลังจะอะไรนะถอน อะไรทั้งสิ้นเนาะไอ้ที่ว่าคน กัมพูชาเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศเราเนาะเขาก็จะถอนหมดเลยคือแบบว่าจะยกเลิกหมดไม่ให้คนกัมพูชาอยู่ในประเทศไทยแล้วคนไหนที่อยู่ในประเทศไทยคือหลังตั้งแต่เดือนกุมภาไปนี่ก็ ไอ้ทีนี้ตำรวจอะไรเขาก็จะตามจับแล้วครับถ้ายังมีคนประเทศกัมพูชาหรืออะไรหลงเหลืออยู่นี่ใช่ไหมครับเนาะก็จะผิดกฎหมายและก็นายจ้างคนไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเนาะ ยังเอา คนประเทศกัมพูชาทำงานอยู่ในประเทศไทยก็จะมีความผิดไปด้วยอะไรตอนนี้ก็ยังมีดูเนี่ยล่าข่าวล่าสุดอีก30-40 คนเนาะ ลักลอบเข้าประเทศครับมีคนโอ้โหบอกว่าเสียค่าหัวแต่ละคนนะค่าหัวแต่ละคน 6-7 พันว่างั้นบางคนก็ 8,000 อะไรประมาณนี้แหละเนาะลักลอบเข้ามาในประเทศไทยโอ้โหเนาะเอารถ6 ล้อไปอย่างดีแล้วก็เอาโฟมหรืออะไรเนาะปิดแล้วก็เหมือนว่ารถบรรทุกสิ่งของอะไรมาแต่ตรงกลางเนี่ยนะเปิดแล้วก็เอาคนงานของกัมพูชานี่ที่เข้าจะลักลอบเข้ามาประเทศไทยเนาะ
เลี้ยวหนึ่งพี่เลี้ยวหนึ่ง
เข้าไปอยู่ข้างในวันมีทั้งเด็กทั้งอะไรก็ไม่รู้เยอะเลยว่าอย่างนั้น
หนึ่งหนึ่ง อ๋อพี่พอ
เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณสัก30-40 คนว่าอย่างนั้น เนี่ยตอนเนี้ยไอ้ที่คนไทยปกตินะ ถ้าเราพูดกันตามภาษาชาวบ้านนะถ้า ผู้นำของเขาเป็นคนที่ว่าอะไรอะรู้จักรักสามัคคีกับเพื่อนบ้านหรือว่ามีอะไรก็อารมณ์อร่วยกับเพื่อนบ้านเนี่ยคนในประเทศของตัวเองก็จะไม่เดือดร้อนอย่างนี้หรอกครับใช่ไหมครับเพราะอะไรล่ะเพราะว่าไปผิดกับอะไรอะคนในประเทศของเขาปุ๊บไอ้ที่เนี้ยคนในประเทศเขาจะไว้ใจคนในประเทศที่ว่าทะเลาะกันได้ยังไงใช่ไหมครับเนาะเขาก็ต้องปลดแล้วครับผม มาทำงานในประเทศกูกูก็จะผลักดันมึงกลับประเทศมึง
หนึ่งพี่หนึ่ง
ใช่ไหมครับเนาะ
เราไม่ได้เกี่ยวพี่นะเป็นหนึ่งพี่
ก็จะเป็นอย่างนี้
สอง
ก็จะปลดกันแบบนี้แหละครับเนาะเพราะว่าคนไทยเขาก็คงคิดว่า ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวพอแล้วพี่สวิงมาเลย
ไม่ให้แล้วไม่ให้มาทำงานแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเนาะ
หัวมา
ทำไปทำมาทำไปทำมาก็คือคนในประเทศเขาก็ต้องอะไรเพราะว่าคนในประเทศเขานะมันก็อดอยากปากแห้งอยู่แล้วใช่ไหมครับเนาะไอ้ทีเนี้ยผมไม่ได้มาทำงานในประเทศไทยใช่ไหมครับเนาะมันก็ลำบากไปกันใหญ่แล้วครับตอนนี้เห็นว่านะ ไอ้ที่
พี่ชาลง
นักข่าวเราหรืออะไรเนี่ยที่เขาไป รู้มานะเขาบอกว่าตอนนี้ก็คนกัมพูชาเนี่ยคืออยู่บ้านของเขาเนี่ยก็อะไรอะ
เดี๋ยวพอแล้วพี่พอแล้ว
มันก็ไม่มีงานมีการทำใช่ไหมครับก็ไม่มีเงินมีทองกินนะครับที่นี้ก็ทำไปทำมาก็ลำบากคือคนในประเทศของเขาเนาะ
ต้องไว้ เที่ยวได้เดี๋ยวมัน
ทำไปทำมาคนในประเทศของเขามันก็จะต้องลำบากอย่างนี้แหละเพราะผู้นำของเขาน่ะมันบ้าอำนาจ ผู้นำของเขาน่ะไม่รู้แล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนความจริงนะคนถ้าเขาคนเป็นอะไรนะคนเป็นรัฐมนตรีหรือคนเป็นใหญ่ในประเทศของเขาใช่ไหมครับเนาะถ้ารู้ว่าประชาชนของตัวเองนะเดือดร้อนยังพึ่งพาอาศัยประเทศเขาอยู่เลยใช่ไหมครับแต่อะไรนายกรัฐมนตรีหรืออะไรเขาเนี่ยก็ยังจะมีการไปหาเรื่องไปอะไรอะไรของประเทศของเขาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเนาะ และอย่างประเทศไทยเงี้ยมาหาเรื่องประเทศไทยเงี้ย ไม่ใช่ว่าประเทศไทยจะไปลุกลานเขาอย่างบ้านหนองจานอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างสมัยก่อนในUN ขอให้คนไทยเนี่ยมาขอร้องคนไทยเนี่ยใช่ไหมครับเนาะ เอาอะไร เอาคนกัมพูชาเนี่ยเข้ามาอะไรหลบภัยอยู่ในประเทศเจ้าของเพราะว่านะคนในประเทศของตัวเองเนี่ยลบลาฆ่าฟันกันใช่ไหมครับตุยไปนะเป็นไม่รู้กี่ล้านคนใช่ไหมครับคนพวกนี้ถ้าไม่ได้อะไรนะถ้าไม่ได้ประเทศไทยนะคุ้มครองดูแลนะครับผมป่านนี้ก็คงตุยไปหมดแล้วครับ ใช่ไหมครับพออยู่นานๆไปนะครับประเทศเขานะก็คือแบบเขาอยู่นานไปเขาก็คงคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมครับก็ดีกันมาแล้วหรือว่าอีก อย่างเขมรแดงกับเขมรอะไรเขาเนี่ยเนาะเขมรขาวเขมรแดงเขมรดำเราก็ไม่รู้ก็หรอกใช่ไหมครับพอเขายุติก็ได้ใช่ไหมครับ แต่เวลาเขายกมาอยู่ในบ้านหนองจานเราเนี่ยเขาก็ไม่ยอมออกไปไงเขาก็ยังดื้อด้านบางคนเขาก็เขาเห็นว่า ประเทศไทยมีบุญคุณต่อเขาใช่ไหมเขาก็ไม่อยากอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้คนในประเทศไทยคนในประเทศของเขาน่ะดีกันแล้วเนี่ยเขาก็อพยพกลับบ้านกลับเมืองหรือว่าไปปลูกถิ่นฐานอยู่ในประเทศของเขาใช่ไหมครับแต่บางคนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับบางคนหัวหมอนะครับเป็นทหาร อย่างนายลีอย่างเงี้ยก็เป็นทหารเก่าของเขามาก็อยากจะเบ่งอำนาจใหญ่โตอยู่ที่บ้านนี้ก็อะไรอยากจะได้แผ่นดินของไทยไม่ยอมย้ายออกไปนะครับผม มีสมรู้ร่วมคิดกับคนไทยตั้งหากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็อยากจะได้แผ่นดินของคนไทยอีกพอบ้านหนองจานอยู่ตรงบ้านหนองจานได้แล้วใช่ไหมครับเนาะก็คือไม่ออกสักทีคนไทยเขาก็ปล่อยอารมณ์อร่อยให้ไอ้ค่ายแบบค่อยๆยกย้ายกันออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ไอ้คนพวกนี้มันไม่ออกนะครับมันก็เอาคน กัมพูชาเนี่ยครับใช่ไหมอย่างบ้านหนองจานเนี่ย นั่นก็ปุ๊บก็บอกว่าย้ายไปเลยย้ายไปเนี่ยย้ายไปอยู่ในประเทศของไทยเลย พอปุ๊บก็ที่นี่ก็ คนไทยก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมครับชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ โต้ตอบอยู่แต่ก็คือพวกนี้มันใช้อำนาจเบ่งอำนาจแล้วก็ตอนนั้นก็ คนไทยก็ไม่ค่อยได้ช่วยเหลือกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับเนาะมันก็เบ่งอำนาจก็ลุกล้ำประเทศไทยเข้าไปเรื่อยๆบุกตรงนั้นมั่งบุกตรงนี้มั่งเพราะตอนนั้นคนไทยนะก็อารมณ์อร่วยหรือเป็นเพื่อนกันอะไรเราก็ไม่รู้นะตอนนั้นใช่ไหมครับเนาะมันก็เลยอะไรแบ่งกันไปเรื่อยๆลุกล้ำกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไหมครับ พอนานๆไปปุ๊บก็20 30 40 ปีก็เลยว่าเป็นประเทศของเขาเด็กๆรุ่นหลังๆมาพวกที่เขาเกิดใหม่ตั้งแต่รุ่น20 30 ปีอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องของเขาน่ะเขาก็อยู่มาก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาก็ว่าตรงนั้นก็เป็นประเทศของเขาสิใช่ไหมครับเนาะ ใช่ไหมครับก็เลยเป็นอย่างนั้นไอ้ที่นี้ก็อะไรอะทำไปทำมาก็เลยมีปัญหากันทุกวันนี่นะครับก็เลยตอนเนี้ยก็เลย คนประเทศของเขาเนาะประเทศของเขาก็ยากจนอยู่ใช่ไหมครับเนาะเขาก็เลยอะไรอะกลับมาพูดในประเทศ มาหาทำงานมั่งมาอะไรในประเทศไทยก็หลบเลี่ยงกันเข้ามา ตำรวจในประเทศไทยก็จับมั่งอะไรกันไปมั่งอย่างเงี้ยเนาะ พอทหารอยู่ตรงนั้นปุ๊บทหารอยู่ตรงนี้ตรงนั้นไม่มีทหารกูก็อะไรนะ บุกลุกกันเข้ามาหรือ
พี่เบียดเลย
อพยพกันเข้า อพยพกันเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมครับอพยพกันเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติมั่งอะไรมั่งเงี้ยไปอย่างเงี้ยครับเนาะเพราะว่าเขาไม่มีกินเขาก็ต้องทำอะไรคนเรามันไม่ เออ
พี่เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน
ไม่ยอมให้ตัวเอง
ไม่เข้าโซนอีกแล้ว
ไม่ยอมให้ตัวเองอดอยู่แล้วครับใช่ไหมครับเนาะเขาต้องหาวิธีนะครับผมเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเขามีงานมีการแหละพอมีงานมีการปุ๊บเขาก็ต้องอะไรมีเงินมีทองซื้อข้าวซื้อปลาจะได้ไม่อดอยากใช่ไหมครับเนาะเขาก็เลยต้องทำแบบนั้น
พี่เบียดเลย
ก็เลยต้องหาทุกวิถีทางที่จะเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมครับแต่เข้ามาตอนนี้ก็คือมันเข้ามาก็เข้ามาลำบากแล้วเพราะว่าเข้ามานะมันก็ผิดกฎหมายแล้วใช่ไหมครับเนาะมันก็เลยมีปัญหากันตอนนี้ก็จับกันโอ้โหเมื่อเนี่ยล่าสุดเมื่อวันสองวันนี่ก็ใช่ไหมครับเนาะ
สองเลยพี่สองเลย พอแล้วพี่เบียดพอแล้ว
มันก็เลยอะไรอ่ะ วันสองวันนี่ก็เลยจับกันไปอีก30-40 คนที่ว่าคนไทยนะเขา
อ๋อ ซ้ายไปพี่นะซ้ายพอก่อนซ้ายพอก่อน หลังมาพี่หลังมา
เขาไม่ให้แล้วเขาจะไม่ให้คน
หลังมา
ประเทศกัมพูชาเนี่ยเข้ามาแล้วใช่ไหมครับเนาะไม่ให้มาทำงานแล้ว
หลัง หลัง
ก็คือจะเพิกถอน
หลังมาพี่หลังออกมา หลังเข้าไปอีก
อะไรอย่างเงี้ยเนาะใบพาสปอร์ต
มันต้องคืนแล้วมั้งเนี่ย หลังพอก่อนหลังพอก่อน หลังมาอีกพี่หลังมา
มีเพื่อนบางคนก็บอกว่าพูดอะไรนะ
พ่อหลังพ่อ
ความจริงอะเพื่อนๆเนาะถ้าคนไหนเขาไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าไม่มาฟังก็
เนี่ยสองมาพี่สอง
กดออกไปได้นะครับผมเราก็ไม่ต้องฟังก็ได้นี่ครับเนาะ <laughs> ใช่ไหมครับ
สอง สองข้อหนึ่ง
ใช่ไหมครับแล้วก็นั่นได้นี่ครับเนาะไม่น่าจะนี่นะไม่รู้เป็น คนไทยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน รู้สึกน่าจะเป็นคนเขมรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับน้องเพื่อนเขาก็อาจจะมีข้อคิดของเขาเนาะข้อคิดของเขาใช่ไหมครับเนาะเราก็เป็นข้อคิดของเราเนาะเราก็ไลฟ์สดของเราไปนะครับคนไหนเพื่อนๆคนไหนเข้ามาก็อย่าลืมนะเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะเพื่อนๆเขาก็คอมเมนต์มาตำหนิมาอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆก็ว่าถ้าเพื่อนๆก็อะไรเนาะ ถ้ารำคาญก็ไม่เป็นไรก็ออกจากช่องนี้ไปก็ได้ไม่เป็นไรนี่ครับเพื่อนๆเนาะ เพื่อนก็อย่าอยู่ก็ได้ช่องนี้ก็ไม่เป็นไรไปดูช่องอื่นก็ได้เนาะ <laughs>
ใกล้ๆพี่เดี๋ยวใกล้ๆใกล้ๆพ่อ
เดี๋ยวปิดก่อนมันจะติดกระจกนิดนึงนะมันจะติดกระจกนิดนึง เราก็ให้ดูงี้ก่อนเพื่อนๆนะตอนนี้ก็77 user นะครับคนไหนเข้ามาอย่าลืมนะครับเพื่อนๆเนาะกด ขอจอเข้าใจให้ด้วยนะครับผมเนาะเพื่อนๆบางคนก็เข้ามาก็มีคอมเมนต์ที่ว่า บอกว่ารำคาญมั่งอะไรมันไม่รู้แต่เขารู้ว่าเขารำคาญก็ต้องมาอยู่ช่องนี้ทำไมผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เนาะ อยากฟังก็ว่ามาเถอะนะเนาะ <laughs> ฟังก็ไม่เป็นไรครับเนาะมีความข้อคิดไปกันดีๆเหมือนกันไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ได้ว่านะผมก็ไม่บล็อกไม่ไรหรอกแล้วแต่เพื่อนๆเขาจะเข้ามาเนาะเขาจะเข้ามาแบบไหนก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็อาจเขาก็อาจจะบางคนก็อาจจะไม่ชอบอะไรแบบไหนก็ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจ
เรือหนึ่ง
หรือจะมาหาเสียงกับผมหรือเปล่าเนี่ย พรรคไหนเนาะเนี่ยจะมาหาเสียงกับผมเนี่ย <laughs> พรรคไหนบอกผมได้เด้อเนี่ยบอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะประกาศให้เขาจะได้ไปเลือกคุณได้นะ คุณเข้ามาเนี่ยที่คุณมาคอมเมนต์เนี่ย
ขวามาพี่ขวามาเข้าขวามา
คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยจะให้ผมเลือกคุณหรือเปล่าเนี่ย
ขวาไปใกล้พี่ขวามา
เป็นสสเป็นอะไรป่ะเนี่ย
ขวามาใกล้กัน พ่อ
<laughs> ไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจนะ <laughs> ตอนนี้เพื่อนๆ160กว่า user นะครับเพื่อนๆคนไหนเข้ามาใหม่ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมเนาะบางคนก็เข้ามาใหม่เราก็ยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่กันอะไรประมาณนี้เนาะก็เข้ามาก็สวัสดีปีใหม่ก็ยังไม่สายนะครับผมเนาะช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงปีใหม่วันนี้รู้สึกจะเป็นงานวันเด็กนะครับผมเนาะ ช่วงงานวันเด็กวันนี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนตอนเช้านี่มาบอกว่าตอนนี้เนาะเครื่องบินเราก็ไม่ได้ไปโจมตีใครแล้วว่างั้นไปตอนนี้ไปอะไรนะไปบินให้เด็กๆดูว่าตอนนี้ว่าอย่างนั้น ตอนนี้ก็คือคนไทยตอนนี้นะร้อยทั้งร้อยนี่ก็คือตอนนี้ทหารเราเนี่ยเป็นฮีโร่เลยนะตอนนี้ทหารของเราเนาะคนในประเทศไทยทหารในประเทศไทยเนี่ยคือเป็นฮีโร่เลยคนไหนที่ว่าบางทีก็ รบเสร็จแล้วอะไรเงี้ยพักเสร็จแล้วก็ได้ลากลับบ้านก็เปลี่ยนกันลากลับบ้านอะไรประมาณนี้แล้วกลับไปบ้านแต่ละทีเนี่ยก็เป็นโอ้โหเป็นเหมือนดาราดังเลยนะ ทหารเราเนี่ยเหมือนดาราเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนนี่ก็คือยังธรรมดาธรรมดาไงคนกลับไหนกลับบ้านเขาก็ยังถามไถ่กันธรรมดาแต่ทุกวันเนี่ยเขากลับบ้านแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเขาต้อนรับขับสู้กันแบบ สุดยอดเลยนะเพราะว่าอะไรอะเมื่อที่เรา ไปรบกับประเทศข้างบ้านเรานี่เนาะเราก็ได้อธิปไตยของเราคืนมามั่งอะไรขึ้นมามั่งใช่ไหมครับเนาะแล้วก็คนที่รักทหารเขาก็โอ้โหเห็นทหารไปบ้านไปอะไรเขาก็ โอ้ไปเข้าไปถามไถ่เข้าไปพูดคุยอะไรกันเยอะแยะในทุกวันเนี่ยทหารของเราเนาะเป็นเงินบางคนจำพวกก็ไม่ชอบทหารก็มีอะไรก็มีมันก็พูดกันไปแล้วก็ตอนนี้ก็ บ้านเราก็หาเสียงหาเสียงหาอะไรกันอยู่ตอนนี้เนาะโอ้โหบางพรรคบางอะไรที่ว่าไม่ค่อยชอบทหารก็ เข้าไปหาทรงหาเสียงก็มีชาวบ้านด่ามั่งก็มีตอนนี้ ด่าบ้างมันก็มีตอนนี้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ก็ว่ากันไปเนาะผมยังไงก็เราเป็นคนไทยก็ไม่ต้องไปด่าอะไรกันนักหนาหรอกเนาะ คนไหนเราไม่ชอบเขาเนี่ยเราไม่ชอบเขาเราก็ไม่ต้องไปพูดไปจาก็ได้ใช่ไหมครับเนาะ เราก็ไม่ต้องไปออกตัวออกอะไรก็ได้ก็เวลาเลือกตั้งขึ้นมาเราก็ไม่ต้องเอาเขาเข้ามาก็จบเขาก็ไม่ได้เป็นสสมันก็จบเนาะ มันจะได้อะไรอ่ะมันจะได้ ต่างชาติเขาจะได้ว่าโอ้โหเนี่ยวะขนาดลบเสร็จแล้วมันไปหาทรงหาเสียงมันยังทะเลาะกันนะคนไทยเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเนาะมันก็ดูในสายตาแล้วมันก็ไม่ดีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเนาะไอ้คนไหนไม่ดีเราก็ไม่เลือกกันนั่นก็จบใช่ไหมครับ บางทีไปหาเสียงตามตรงตลาดเนี่ยไม่ว่าตรงไหนนะแต่ที่ผมอยู่ปากช่องนี้ก็เหมือนกันนะเขาแทบจะโห่ไล่เลยนะเพราะว่าถ้าอะไรพรรคนี้มาอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเนาะ ไอ้ที่ว่าเขาจะมา ขออะไรยกมือขอเป็นอะไรอะ ขอเข้าไปในสภาก่อนปีหน้าถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องเลือกมาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะมันเขาก็ตอนนี้คนไทยทุกคนในประเทศไทยตอนนี้เขาก็หูตาเศร้าเริ่มหูตาสว่างกันแล้วครับผมเนาะ
ซ้ายเก๊กนะพี่ซ้าย
ก็ประมาณนั้น
เก๊ก พอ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 
เขาก็จะเริ่มหูตาสว่างกันแล้วครับตอนนี้คนไทยเนาะเพราะว่าตอน เมื่อก่อนนี้ก็บอกว่าอะไรทหารเนี่ยอะไรไม่มีประโยชน์มั่ง บางคนเนี่ยไม่ต้องเมื่อก่อนนะตอนนี้แหละครับเนาะเขาจะสร้างรั้วเขาอยากให้มีรั้วเนาะให้มีรั้วเบ็ดเสร็จรั้วอะไรให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเนาะบางคนก็มามีคนแก่มั่งคนหนุ่มมั่งเนาะไอ้พวกที่ชอบพรรคนี่แหละ มาสร้างรั้วก็บอกว่ารั้วสร้างไปแล้วก็มีประโยชน์นะไม่ได้กันอะไรนะคนประเทศเขามาวางทุ่นระเบิดได้ไม่ได้วาง บินโดรนได้อะไรได้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับเนาะก็คือเราต้องไปคุยกับคนที่เขาอยู่ชายแดนนั่นน่ะถ้ามันไม่มีรั้วแล้วน่ะคนชายแดนเนี่ยเขาก็จะระมัดระวังลำบากใช่ไหมครับพอมีรั้วปุ๊บเนี่ยมีรั้วขึ้นมาสูง2 เมตร3 เมตรแล้วก็มีรั้วลวดหนามข้างบนด้วยก็อาจทำเสร็จแล้วก็อาจจะมีกล้องวงจรปิดมั่งไอ้ที่เนี่ยคนที่มันจะเข้าบ้านเขาหรือจะคนที่จะลักลอบเข้ามาเนี่ยมันก็เข้าลำบากไงใช่ไหมครับเนาะ ไอคนที่ว่า อะไรนะสร้างรั้วก็ไม่มีประโยชน์มั่งอะไรมั่งเนี่ยคนพวกเนี้ยผมอยากจะให้พวกอินฟลูเอนเซอร์หรือนักข่าวนะไปดูบ้านเขาจังเลยใช่ไหมครับว่าบ้านเขานะมีรั้วไหม มีรั้วเราจะได้ออกมาพูดได้ไงว่าเนี่ยนะขนาดคุณประเทศนะคุณยังบอกว่าไม่ต้องไปสร้างรั้วแล้วเนี่ยบ้านคุณเนี่ยใช่ไหมอยู่ในประเทศไทยที่ว่าคนไทยเขาก็รักกันอย่างดีเนี่ยคุณยังจะสร้างรั้วทำไมล่ะก็จะได้ถามได้ไงใช่ไหมครับเนาะขนาดคนแก่อายุ70-80แล้วนะยังออกมาเข้าข้างพวก คนพวกนี้อยู่นะบอกว่าใช่ครับว่าอย่างนั้นเนาะสร้างรั้วก็ไม่มีประโยชน์หรอกสร้างรั้วก็ไม่กั้นคนประเทศนี้ข้ามมาได้หรอกว่าอย่างนั้น สมมุตินะสมมุติผมพูดให้ฟังเลยนะสมมุติว่ามีคนอยู่100คนเนี่ยไอคนที่เขาอยากจะข้ามมาเนี่ยตั้ง100คนใช่ไหมครับพอมีรั้วลวดหนามแล้วเนี่ยมีรั้วลวดหนามมีกำแพงเลยเรียบร้อยเนี่ยไอ้100คนที่จะข้ามมาอย่างน้อยมันก็ข้ามมายากใช่ไหมครับมันก็อาจจะมีทางข้ามมาได้อยู่ก็อาจจะเอาทำรั้วทำไม้ทำอะไรพาดข้ามมาก็ได้อยู่แต่มันก็เป็นจำนวนน้อยไงสมมติถ้าไม่มีรั้วล่ะไอ้คน100คนที่มันอยากจะข้ามมามันก็ข้ามมาได้เลยไงใช่ไหมครับเนาะมันก็ข้ามมาได้ง่ายไงอย่างสมมติเรามีรั้วปุ๊บเนี่ยอาจจะมีกล้องวงจรปิดหรือจะมีเซ็นเซอร์หรือจะมีอะไรก็ช่างพอเห็นว่ามีคนจะข้ามมาปุ๊บเนี่ยใช่ไหมครับเนาะ เขาก็อาจจะไม่ได้คนทหารหรือว่าอะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่แถวนั้นจริงแต่ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างหรือมีกล้องวงจรปิดมีเซ็นเซอร์จับอะไรเงี้ยมีคนเข้ามาบริเวณแถวนี้แหละใช่ไหมครับทหารเขาก็จะได้วิ่งขับรถไปว่าไปใต้จุดตรงนั้นว่ามีคนกำลังจะข้ามมาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยแต่บางคนที่คิดเห็นว่าพอสร้างไปก็ไม่มีประโยชน์ ทำอย่างนั้นทางนี้ไม่มีประโยชน์ไม่กัน คนประเทศนั้นได้ไม่กันเขามาวางระเบิดได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับสมมติถ้าคุณไม่มีรั้วล่ะ ตลอดแนว700-800 กิโลเนี่ยเขามาวางตอนไหนก็วางได้ตอนกลางค่ำกลางคืนหรือช่วงฝนฟ้าตกอะไรเงี้ยคนที่มันจะมาวางมันมาวางได้หมดเลยตอนนั้นน่ะถ้าสมมติเรามีรั้ว ใช่ไหมครับเรามีรั้วล่ะเราอาจจะมี รั้วนั่นก็อาจจะมีระบบกระแสไฟฟ้าอาจจะไหมครับเนาะกลางคืนมาอ้าวกูก็สับไฟให้ไฟขึ้นใช่ไหมครับไฟขึ้นปุ๊บอ้าวข้ามมาไฟชงไฟช็อตเนี่ยใช่ไหมครับมันก็ดีไปอย่างหนึ่งมันก็ดีไปหลายอย่างไงอย่างน้อยมันก็ดีกว่าไม่มีรั้วไงเพราะว่า คนที่เขาอยู่ชายแดนมันก็จะได้สบายใจด้วยใช่ไหมว่าตรงนี้เป็นอธิปไตยของประเทศกูนะตรงนี้เป็นประเทศมึงแบ่งสัดแบ่งส่วนกันให้เรียบร้อยไงมันจะได้ไม่ลุกล้ำเข้ามาได้ใช่ไหมครับเนาะมันก็จะได้ไม่ต้องเห็นหน้าเห็นหนวดกันอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหมครับเนาะเนี่ยคุณลองไปถามคนแถวก็อยู่แถมชายแดนหน่อยสิไม่ใช่ว่าคุณมานั่งอยู่ในกรุงเทพนั่งอยู่ในห้องแอร์หรือนั่งอยู่ในที่สบายไม่ได้อยู่ชายแดนเหมือนคนอื่นเขานะคุณก็ว่ามันไม่ดีอะสิ ใช่ไหมและคุณก็ไม่ชอบ ไม่ชอบทหารอยู่แล้วไม่ชอบคน แบบนี้อยู่แล้วเนี่ยคุณก็บอกว่าขานกันบอกว่ามันไม่ดีนะสร้างรั้วอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดี ไม่ดียังไงล่ะคุณเห็นไหมล่ะคุณน้องกันนะเห็นไหมแล้วเขาเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางกี่ร้อยตู้แล้วล่ะเห็นไหมคนแถวนั้นเขานิยมชมชอบแล้วบอกว่าอย่างเงี้ยมันจะได้แบ่งสัดแบ่งส่วนกันให้มันเป็นที่เป็นทางว่านั่นประเทศเรานั่นก็ประเทศเขาใช่ไหมครับเนาะ อย่างสมมติเนี่ยเหมือนรั้วบ้านเราทุกบ้านเนี่ย เขาก็ต้องมีรั้วเกือบทุกบ้านใช่ไหมครับเผื่ออะไรเผื่อเนี่ยมันแบ่งอาณาเขตของตัวเองแล้วก็แบ่งการที่ว่าขโมยขโจรจะเข้ามาปล้นบ้านเข้ามาลักทรัพย์ลักอะไรของเราได้อีกสมมติ 100% เนี่ยมันก็อาจจะป้องกันได้ 80%
ใกล้ขึ้นพี่เปลี่ยนใกล้ขึ้น
ใช่ไหมครับ
พอ
ก็อาจจะป้องกันได้ 80% ถ้าไม่มีรั้วล่ะใช่ไหมครับถ้าไม่มีรั้วล่ะ ไอ้ขโมยขโจรมันก็จะเข้ามาลักเราได้ 100% เลยอย่างเงี้ยคือสมมติถ้าเราไม่อยู่บ้านอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเนาะถ้ามีรั้วมีอะไรปุ๊บเนี่ยชาวบ้านชาวช่องบริเวณนั้นเขาเห็นปุ๊บเฮ้ยเขามีรั้วแท้ไอ้พวกนี้ปีนเข้าบ้านเขามันต้องเป็นผู้ร้ายแน่นอนเป็นโจรแน่นอนเนี่ยคนอื่นเขาก็อาจจะเห็นได้อย่างนี้ใช่ไหมครับเนาะบางคนอื่นเขาก็อาจจะรู้ได้ว่าเฮ้ยไอ้เนี่ยมันขโมยเว้ยเฮ้ยมันปีนเข้าบ้านเขาเดี๋ยวจะได้แจ้งตำรวจใช่ไหมครับเนาะถ้าไม่มีรั้วแล้วครับมันก็เดินเข้าไปกันเฉยๆเนี่ยมันก็จะลักลอบกันเข้าไปได้ง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็จะไปลักทรัพย์ลักอะไรเขาได้ง่ายไง
ขวาใกล้ขึ้นพี่ขวาใกล้ขึ้น
ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับเนาะ และคน
พอกัน
บางคนที่ว่าออกมานะมาคัดค้านเขาว่ามันไม่ดี
ขวาใกล้ขึ้น
มันไม่ดี
ขวาใกล้ขึ้น
มันไม่ดีไม่อะไรอย่างนั้นนะ
ขวามาพี่ขวามา พอ
มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะมีข้อเปรียบเทียบแบบนี้ใช่ไหมครับเนาะ และถึงผมถึงว่าไงออกมาไลฟ์สดเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวนี้คนไทยตาสว่างกันมั่งเลยครับเนาะเราอย่าไปเห็นอะไรที่ว่าเขาอาจจะมีกล้วยให้กินมั่งมี อะไรมาอย่างเงี้ยมีของกำนันให้แล้วพวกเราอย่างเงี้ย ไอของกำนันนะมันกินแค่วันสองวันมันก็หมดแล้วครับผมแต่เราเนี่ยไปทุ่มเทให้เขาแล้วใช่ไหมไม่รู้ว่าเขานะไอ้ที่เขาเอามาให้เรานะก็เผื่อผลประโยชน์ของเขาอะไร บางทีบางคนนะเผื่อผลประโยชน์ที่เขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็สมมติว่าเขาเสียไปแล้ว100 บาทเนี่ยเขาก็จะเอาคืนเป็น10 เท่าได้เป็นเขาก็จะเอาคืนทั้งหมด1,000 บาทเนี่ยเขาก็จะคิดเอาคืนใช่ไหมฮะไอ้ที่เนี้ยคนที่เดือดร้อนคือใครล่ะครับผมคือพวกเรานี่แหละ สมมติเราอยากได้คนดีๆเนี่ยเข้ามาบริหารประเทศอาจจะเป็นรัฐมนตรี การเกษตรมั่งอะไรเงี้ยเราก็จะได้มีอะไรล่ะคนดีๆเข้าไปก็จะไปอะไรไปสัมพันธไมตรีกับประเทศคนอื่น จะได้แบบว่า อะไรอะไปมีข้าวเปลือกหรือมันสำปะหลังตกต่ำเนี่ยเราก็จะไปคุยกับประเทศนั้นประเทศนี้เขาต้องการข้าวเปลือกไหมต้องการมันสำปะหลังไหม พอเขาต้องการปุ๊บใช่ไหมครับเนาะ ไอ้ที่เนี้ยมันก็อะไรอะ ราคาข้าวราคามันสำปะหลังราคาผลผลิตอะไรมันก็จะได้เพิ่มขึ้นเพราะว่า มันมีหลายประเทศเขาต้องการอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเราก็จะได้ดีประชาชนเราก็จะได้ลืนหูลืนตาได้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับเนาะทุกทีข้าวอาจจะเดือนเวียนละ 5-6,000 อะไรเงี้ยอาจจะเป็น 8,000 9,000 เงี้ยมันก็ดีกว่าเก่าใช่ไหมครับเนาะเนี่ยเราเอาคนแบบเนี้ยเข้ามาดีกว่าไม่ใช่เอาคนที่ว่าไอ้พวกที่เอามาแจกกล้วยแจก ขนมข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยมันมาอย่างเงี้ยมันก็เบื่อหวังผลประโยชน์มันก็ต้องเอาคืนใครไม่ยอมเสียเฉยๆหรอกครับเนาะ เชื่อผมเถอะ คนไทยก็ถึงบอกว่าต่อไปเนี่ยคนไทยก็หน้าตาสว่างกันได้แล้วแหละใช่ไหมครับหลายๆพรรคนะ หลายๆพรรคนะไอ้ที่ว่าอะไร ไม่ชอบทหารมั่งหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเนาะเราก็น่าจะรู้ดีแล้วครับคนพวกนี้มันเป็นคนแบบไหนหรืออะไรแบบไหนใช่ไหมครับเนาะเราก็ฟังเอาแล้วกันครับพี่น้องเนาะแล้วแต่พี่น้องแต่ละคนแล้วครับเนาะว่าจะชอบแบบไหนไอ้ผมเนี่ยก็แค่ได้พูดให้ฟังแค่นี้แล้วครับเนาะจะไปห้ามเขาว่าไม่ชอบพรรคนั้นไม่ชอบพรรคนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วครับเราก็คืออยากจะให้เลือกคนที่ดีๆเข้ามาบริหารประเทศของเราประเทศของเราก็จะได้เดินรุ่งเรืองไปเรื่อยๆเราอย่าให้ประเทศของเราถอยหลังไปเหมือนประเทศเขาเห็นไหมประเทศเขาเห็นไหมล่ะ ประเทศเขาพอเขาอดอยากปุ๊บเขาก็ละหลบเลี่ยงเข้าประเทศเราเห็นไหมหลบเลี่ยงเข้ามาทำงานในประเทศเราเราต้องการอย่างนั้นเหรอครับเราอยากให้ประเทศเราเนี่ยต้องแบบว่าอะไรไม่มีอันจะกินต้องหนีหัวซุกหัวซุนเข้าไปทำงานไปรับจ้างประเทศคนอื่นเขาอย่างนั้นเหรอครับ ใช่ไหมครับเนาะแล้วคนไทยต้องคิดได้แล้วครับผมใช่ไหมครับ ที่ผมมาเนี่ยผมก็ไม่ใช่ได้ว่ามาสั่งมาสอนเพื่อนๆอะไรนะก็คือมาพูดให้กันฟังเนาะเผื่อเพื่อนๆเขาก็จะได้คิดได้เนาะบางทีเพื่อนๆก็อาจจะมีคอมเมนต์เข้ามาใช่จริงๆด้วยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเพื่อนๆทุกคนทั่วไปเขาก็จะได้คิดเนาะเราอย่าไปเห็นว่าเอาเขาเอาของอะไรมาให้เรากินเนี่ย เผื่อผลประโยชน์ของเขาทั้งนั้นใช่ไหมครับเนาะเราอย่าไปคิดอย่างนั้น ประมาณนั้น เลือกคนไหนมาก็เลือกเอาคนดีๆแล้วกันนะครับผมเนาะ ประชาชนเขามีจิต วิจารณญาณของตัวเองอยู่แล้วว่าพรรคไหนดีพรรคไหนไม่ดีอะไรประมาณนี้ครับเนาะ เราก็เห็นกันอยู่ ใช่ไหมครับว่าพรรคไหนดีพรรคไหนไม่ดีพรรคไหนที่ว่า จะทำให้บ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรืองไหมหรืออะไรเงี้ยครับเนาะดูเอาพรรคนั้นละกันถึงมันจะมีพรรคที่ว่าแย่ๆเหมือนกันหมดดูไม่ดีเหมือนกันหมดเนี่ยเราก็ดูเอาไอ้พรรคนั้นที่ว่ามันดีกว่าเขาหน่อยอะนะ <laughs> เนาะเอาพรรคไอ้ที่มันดูดีกว่าเขาแหละเนาะเอาเข้ามาใช่ไหมครับเนาะ <coughs> ประมาณนั้น ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมในตลอด110 กว่า user นะคนไหนเข้ามาอย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเนาะ ตอนนี้บ้านเราก็โอ้มันก็จะมีเรื่องนี้เลยเนาะตอนนี้ก็เรื่องทางชายแดนเราก็ยังเงียบๆไปอยู่แต่ทหารเราก็ยังตึงๆกันอยู่เนาะก็ยังไม่ปล่อยหรอกก็ทำทางถนนหนทางให้มันดีกว่าเก่าแหละว่าอย่างนั้นเนาะมันจะได้เวลาเนี่ยก็จะได้ อะไร ขนเสบียงหรือว่ายุทโธปกรณ์อะไรไปได้เร็วๆอะไรเงี้ยประมาณนี้นะน้องกงน้องกันเขาก็อยู่ชายแดนอะไรประมาณนี้ช่วยทหารมั่งอะไรมั่งไปเงี้ยนะครับเนาะประเทศเราก็ ไอ้ไหนที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะมันจะได้ประเทศเราจะได้เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆเนาะอย่าให้ประชาชนต้องไปอดอยากเหมือนประเทศเขาต้องหลบเลี่ยงเข้าประเทศเขาเหมือนเขานะครับเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็ยังเป็นอากาศหนาวอยู่บ้านเราเนาะ ไม่ว่าที่ไหนผมว่าน่าจะหนาวหนาวเหมือนกันหมดนะผมว่านะขนาดในกรุงเทพนะถามน้องๆแล้วก่อนจะมาไลฟ์สดเนี่ยก็บอกหนาวเหมือนกันแต่ก็ยังไม่หนาวเท่า แถวทางภาคเหนือทางภาคอีสานเนาะ
เรือหนึ่งพี่เรือหนึ่ง
ก็ยังไม่เท่าทางนี้ เนี่ยขนาดทางโคราชยังหนาวหนาวขนาดนี้แล้วผมว่าถ้าทางเหนือทางจังหวัดเลยหรือจังหวัดอะไรตรงนู้นเนาะที่เขาเพชรบูรณ์แถวนู้นนะผมว่าโอ้โหน่าจะหนาวกว่านี้เยอะนะผมว่าน่าจะเหลือสัก7-8 องศาหรือเปล่านะผมว่านะขนาดแถวเนี่ย
เพราะไอ้นี่มา ขวาป่ะ ขวา
ไอ้ที่ขนาดอยู่ปากช่องนี่ยัง
ขวามาได้พี่
10 11แล้ว องศาเนาะ หนาว
เดี๋ยว
คุณวินัย บุตรแสนเหรอครับเนาะ คุณวินัย บุตรแสนเนาะ ก็ทักทายเข้ามา สวัสดีกันมา เข้ามานะครับ ก็สวัสดีด้วยครับผม สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมเนาะ กับช่องใหม่คนเดิมนะครับผมเนาะ มีอะไรก็เนี่ย ผมก็วันๆ ก็ไม่มีอะไรก็เนี่ย ขับทาวเวอร์เครนไปก็คุยกันไปอย่างเงี้ยนะ มีความให้ความรู้กับเพื่อนๆ มั่ง บางทีก็เอาความรู้จากเพื่อนๆ มั่งก็มาเล่ากันฟังไปอย่างเงี้ย บางทีก็ช่วงเช้ามาก็ทำคลิปมั่ง ทำคลิปตลกเฮฮาหรืออะไรไปอย่างเงี้ยเนาะ ก็ทำกันไปอย่างนี้แหละครับผม เพื่อนๆ คนไหนเข้ามาดูคลิปดูอะไรก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อนๆ เนาะ <laughs> เพื่อนทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวขอธุระแป๊บหนึ่งนะครับผมเนาะ เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีนะครับ ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผม